สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของใครคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่า ความรู้สึกของใครคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ วันนี้ไม่มีราศีนะคะลัคนาไม่มีนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ 9 ไม้ Nine of Wands 2 ไม้ 1 ไม้ 1 ถ้วยนะคะ 1 ถ้วยนะคะ ใครคนนั้นนะคะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณหรือเปล่าคะคนที่เขาแอบมองคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่ห่างๆตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้นะคะเขาเฝ้ามองคุณอยู่ดูคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะเขา มีความรักความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้กับคุณบางท่านอาจจะเป็นรักแรกพบได้เจอกันครั้งแรกก็รู้สึกตกหลุมรักเลยนะคะตั้งแต่แรกเจอนะคะเขาปรารถนาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณหากเขามีปัญหามีความไม่เข้าใจกับคุณเขาอยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เดท 5 ดาบ 6 ไม้ 4 เหรียญ ไพ่พิเศษนะคะ คุณและเขาอาจจะมีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีการเดินหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ แต่เขาคนนี้ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเขามีความหวังกับความสัมพันธ์นะคะ ยังคงมีแสงสว่างสาดส่องเข้ามา คือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการกลับมา rebirth กันใหม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังคงรู้สึกถึงคุณ ยังคงเก็บซ่อนความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเอาไว้ ยังแอบหึง ยังแอบหวงคุณอยู่นะคะ เขา อยากจะ ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขา ยังมองว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจของเขานะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถได้รับความสุขความสมหวังได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถได้รับความสุขความสมหวังได้นะคะ สีฟ้าหมดเลยนะคะไพ่ นอกสายตา ท้าทาย ผู้ใหญ่ใจดี รายได้เสริม ประสบการณ์ใหม่ๆ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ มีรายได้หลักแล้วก็มีรายได้เสริมด้วยนะคะ ในบางท่านอาจจะเป็นคนที่เล่นดนตรีนะคะ มีความสามารถด้านดนตรีนะในบางท่าน ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขานะคะ เหมือนเขาอยู่นอกสายตาของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินป่า ชอบท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติได้นะคะ เนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ส่องกล้องได้หรือว่าชอบเข้าป่านะคะ ชอบท่องเที่ยว มีความเป็นอิสระในตัวเอง เขาอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ หรือเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ รู้สึกยังไง เรื่องมหัศจรรย์10ถ้วย ยังไหว กรงทอง ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง The Fool ตอนนี้นะคะเขา คิดมากคิดเยอะกังวลใจเรื่องของคุณอยู่นะคะ เหมือนว่า เขาคิดถึงช่วงเวลาวันเวลาเก่าๆที่มีคุณและเขาอยู่ร่วมกันนะคะ เขาอยากจะมีช่วงเวลาที่มหัศจรรย์อยู่ใกล้กับคุณ อยากจะจูงมือกับคุณนะคะ เหมือนมีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีบาดแผลนะคะ แต่เขาก็ยังบอกกับตัวเองนะคะ ว่ายังไหวนะคะในความสัมพันธ์ เขาอยากจะออกจากพื้นที่เซฟโซนของเขาแล้วนะคะ เรือเล็กควรออกจากฝั่ง คือ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะนิ่งไปในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาได้ตื่นรู้แล้ว เขาได้คิดได้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนสำคัญของเขานะ ที่เขาอยากจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไร แอบรัก เอาชนะ ความทรงจำ ไปต่อไม่ไหว กองไฟในมือ เขาคนนี้แอบรักคุณอยู่นะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง เขายังคงคิดถึงความทรงจำวันวาน วันวานความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาได้รู้สึกถึงคุณนะคะ มันทำให้เขาคิดมากคิดเยอะนะคะ ไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณมีอิทธิพลต่อใจของเขานะคะ เขาไม่สามารถไปต่อได้ เขาต้องหยุดที่คุณแล้วนะคะ เพราะว่า เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ เมื่อสักครู่ ตัดไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ